สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่คือ Mixoak นะครับผมและวันนี้เราก็จะไปรับกล้องกันนะครับ ซึ่งกล้องนี้เป็นกล้องตัวใหม่นะครับก็ไปรับกล้องกันแค่นั้นแหละ ไปเดี๋ยวไปเจอกัน
เอาใหม่เลย
โอเค ชี้ อันนี้ตัวกล้อง
ใช่นี่เป็นตัวกล้องอันนี้เป็นตัวเลนส์
อ่า ตรง
แล้วนะ
ครับผม
เราก็มีพื้นฐานการใช้กล้องมาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับมีครับ
โอเค
ให้ต่างเป็นตัวตัว
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่คือ Mixoak นะครับผมและวันนี้เราจะมา test กล้องตัวนี้กัน ซึ่ง ตัวนี้เป็นตัวที่ผมได้เพิ่งมาใหม่นะครับ เป็นตัวของ Canon EOS R10 นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่เป็นกึ่งไฮบริดกึ่ง Pro นะครับ มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจอีกนิดนึงนะ ถึงจะสามารถใช้ตัวนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 17 นะฮะเดือน 5 2023 นะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะวันที่ 18 เดือน 5 2023 นะก็จะเป็น วันเกิดของผมเองนะครับก็ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดของผมในปีนี้นะครับผม ดูภาพรวม มันก็ดูดีนะดูดิเนี่ย จับตาจับอะไรนะฮะ แต่เวลา vlog มันจะแบบให้อีก feeling หนึ่งยังไงไม่รู้นะเนี่ยพอผมถ่ายไปอ่ะสมมติว่าผมเดินไปนี่ มันก็จะให้อีก feeling หนึ่งยังไงไม่รู้ คือมันจับตาเราตลอดไงอ่ะเปิดไฟนะเนี่ยค่อยแบบดูดีหน่อยเนี่ยเห็นไหม เป็นอะไรที่แบบ รู้สึกแบบดีมากอะที่แบบได้กล้องตัวนี้มา นะทุกคน กล้องดีคุณภาพครับ Canon EOS R10 ครับผม หลังจากที่เราใช้มาประมาณ1อาทิตย์นะฮะกล้องนี้ก็เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์การใช้งานของผมในทุกๆด้านเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการถ่าย landscape การถ่ายวิดีโอ การถ่าย portrait นะคือมันตอบโจทย์ผมแทบทุกอย่างนะฮะ กล้องนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ที่มีพื้นฐานการถ่ายภาพมาแล้ว แล้วก็สามารถมาใช้กล้องตัวนี้เพื่อจะอัปเกรดฝีมือตัวเองได้นะครับเพราะว่าเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งที่ดีเลยนะครับสำหรับกล้อง Canon EOS R10 นะครับผมก็คงจบกับ vlog การไปรับกล้องแล้วก็การรีวิวกล้องเบื้องต้นนะก็ส่วนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมส่วนนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย see you again.